กราพรหอมหวานนะครับเนาะ เป็นเพลงที่ น้องใส่
อืม
สำหรับคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาว่าน้องมีต้นสังกัด
น้องเมื่อย
ตรงนี้ก็คือ เข้าใจครับว่าน้องมีต้นสังกัด แต่การประสานงานกับต้นสังกัด มันบ่ได้
พ้อกันช่องป้านางค่ะ
แล้ว
หลังจากที่ป้านางลากนักมวยทั้งคู่
นะครับ
กลับมาขึ้นเวที
งาน
<laughs> เมื่อยหลาย
ปาโทนก็ได้ประสานงาน
ป้านางลากนักมวย <laughs> มาขึ้นเวที <laughs> เบิ่ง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  พะงาบพะเงย
ปาโทนก็แจ้ง
บักโดก็เมื่อยพอโด
น้องเป็นว่าน้องเป็นเรื่อง
นี่แหละก็คือความน่ารักของพวกเขา
มีเวลากลับมาบ้าน
ที่หาเบิ่งหม้องใดบ่ได้ต้องหม้องนี้ช่องนี้
อันนี้คือ
ที่นี่นะคะ
เรื่องต้นสังกัด
บ้านอีหลาน้อยหม้องเดียวค่ะ
ห่วงครับ เพราะว่าเห็นทุก
สวัสดีค่ะพ้อกันช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง วันนี้
ที่คอมเมนต์
พวกคุณดูดคลิปของป้านางไปหรือยัง ดูดคลิปของ บ่าวโทนไปหรือยัง
ซึ่งบ่ต้องห่วง
นะคะ ดูดคลิปของประวันไปหรือยัง มื้อนี้ <laughs> แซวเล่นค่ะแซวเล่น
น้องที่สามารถติดต่อได้นะ เพราะครูหมอนอิงเป็นคนปกครองเป็นคนดูแล คือ
แซวเล่นค่ะแซวเล่น <laughs> นี่คุณดูดคลิปของเราไปหรือยังนะคะ คลิปหมาหยอกกันดูดหรือยัง
แม่นบ่ครับ
นะคะ
การติดต่อครูหมอนอิงง่ายที่สุดเพราะครูหมอนอิงเขาอยู่หน้า
เบาสมองบ่ต้องซีเรียสอิหยังมากมายกับชีวิตเด้อค่ะ มีเรื่องมีราวอิหยังต่างๆขึ้นมา พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งพะงาบพะเงยเพิ่นเมื่อยเพิ่นเมื่อยเพิ่นค่ะ
เพิ่นสิมอบรางวัล
บักโดก็เมื่อยเพราะบักโด
ติดต่อ
<laughs> เบิ่งดุกดิก เบิ่งดุกดิกเมื่อยหลาย
ก็คือหน้าหลังบ้านเนี่ย
ค่ะ
ต้อนรับ
บ่ต้องซีเรียสอิหยังมากมายค่ะ มีข่าวดีมาหาน้อง ทุกคนก็ควรจะดีใจใช่ไหมคะ
ของต้นสังกัดติดต่อพระเอก
อย่าให้เป็นเรื่องมาม่าไวๆเลยค่ะ เรื่อง
ผมเห็นตลอดเลย
ทุกคนที่รักน้องก็ ควรจะยินดีกับน้องค่ะบ่ต้องไปอิหยังเครียดอิหยังมากมาย ทุกอย่างเพิ่นสิประสานงานกันเองค่ะ
คือว่าต้องรับ
ทางบ้านก็รับเรื่องไว้ให้น้องนะคะบ่ต้องซีเรียสเด้อค่ะ ไปนั่ง พะงาบพะเงยค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาติล่ะหยอกกันมันสิบ่เมื่อยกันแหนะ หยอกสิบ่หายจุกหายใจเลยนะ
คือรางวัลเนี่ย เป็นคือหรือเป็น
เอาไปเอาไปเอาไปไอ้หมู พอแล้ว มันสิตกขี้ตมเนี่ย
อาจารย์เพิ่นก็บอกว่า ปีแรกน้อง
ตอนแรกป้านางว่าจะพาไอโดตรวจงานแต่หมูน้อยอยู่แถวนี้
น้อง คนที่ แสดง
แล้วก็มาดูอาการแบบนี้ของเด็กๆกัน หลังจากสู้กันนะคะ ลูกดิกคือเฮ็ดจั่งซั้น เอาพวกเจ้าคือเฮ็ดจั่งซี้
แสดงถึง
เมื่อยหลาย เมื่อยในตับ
ประมาณว่าเป็นไอดอล ของเยาวชนรุ่นใหม่
<laughs> บ่แล้ว
รางวัลนี้เลย
ดูความซุกซนของน้องนะคะ
ยกย่องน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรสายแสงครับ
อ้าว นอน
ทางอาจารย์พิจารณา
ที่ไปนั่งยืนเบิ่งยืนเฝ้านี่คือบ่อยากให้เขา
ใน
แล่นเล่น
รัฐ
แล้ว
นักศึกษา
กินนั่นกินนี่เด้อค่ะ
FC น้องอุ๋งอิ๋ง
ถ้าเขาเห็นแม่นบ่ เขาเป็นหมาเด็กน้อยแม่นบ่ เขาบ่
น้องรับ
ทันรู้เรื่องนะ
เพื่อที่จะมารับเงินรับรางวัลนี้
หมา
มาไล่
3-4 เดือนเนี่ยยังไม่รู้เรื่องหรอก
งานแล้วก็ที่แจ้งมาไป
ว่าอิหยังเป็น
เพื่อที่สำรวจ
ของกินได้หรือบ่กินบ่ได้นะ เราก็ต้องเบิ่งตลอดนะคะ
พยายามครับน้อง ส่วนทางบ่าว
บ่ได้เลี้ยงแบบคุณหนูเดะเนี่ย
รับ
บ่ได้ขี้ตอกขี้ตมลุยนะ
เรื่อง เพื่อที่จะเสนอเพื่อที่จะยื่น
พะงาบพะเงย
ไปอีกระดับหนึ่ง รับเรื่องจบแค่เฮาแค่นี้
คือที่
เข้าใจครับคำว่าเป็นห่วง
อาบน้ำให้ก็คือบ่ต้อง
ที่น้องคน เราไม่ได้เรื่องนั้น
ไปนับแม่นเนาะ บ่ต้องไปเว้าถึงเนาะ
เรารับเรื่องการรับรางวัล
ปล่อยผ่านแม่นบ่ ข้อยสิได้เข้าใจดุกดิกเอ๋ย
โอเคเนาะครับ คือทุกคนยินดีกับน้อง
นะคะ
ที่น้องได้รับรางวัลต่างๆระดับจังหวัดระดับประเทศครับ
จ้องหมาหยอกกัน
แล้วบ่าวโทนคิดว่ารางวัล ระดับจังหวัดจะมีมาเรื่อยๆ
หมาหยอกกันนะคะ
เพราะนี่ยังไม่สิ้นปี เมื่อคืนเราก็ได้
มันจั่งใดก็เอาตั่ว
ร่วมยินดีกับ
เล่นจั่งใดก็เล่น
น้อง กับเรื่องเล่าวที่ทางจังหวัดนำเรื่องเล่าวของน้องไปจัดนิทรรศการ เพื่อเชิดชู ประวัติเชิดชูชื่อเสียงของน้องนะครับเนาะ และก็นี่เป็นรางวัลระดับจังหวัดอีกหนึ่งจังหวัดรางวัลที่น่ายกย่องครับ ของพี่น้องที่ร่วม แสดงความยินดีกัน จะคอมเมนต์100คอมเมนต์ภายใน1 ชั่วโมงครับพี่น้อง
อันนี้ค่ะ
ภายใน1 ชั่วโมง100คอมเมนต์ ร่วมยินดี95คอมเมนต์ แต่ขอบคุณหลายๆครับที่คุยเรื่อง ต่างๆมา
ยกที่สาม
ได้มาชี้แจงแล้วว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังโดยพลการครับพี่น้องทุกเรื่องทุกอย่างเฮาสิติดต่อทางครอบครัว
ยกที่สาม
ต่อทางจังหวัดของน้องแน่นอนครับพี่น้อง จังไดก็ ใจเย็นๆครับแต่ละเรื่องที่มันเกิดขึ้นคือมันเกิดขึ้นณตอนนี้แต่หลังจากนี้มันก็จะไปทีละขั้นทีละ step ทีละ step ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่องช่าง
อย่ามันขาบนั่นขาบนี่นะคะ
ให้กับทีมงานหลังบ้านนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับครับพี่น้อง
อย่าไป
ครับ
อย่ารถแล่นมาค่ะ รถแล่นมาสิคาแต่หยอกกัน โด โด แกเหนื่อยมากใช่ไหม <laughs> แกบอกฉัน ฉันจะจับไอ้ดุกดิกหนี แม่นบ่โด คือจริงๆ คือพอแฮงแล้วแม่นบ่ ไปๆๆๆ เซาเล่น เซาเล่น ถ้าเมื่อยน่ะ เหนื่อยมากฉัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ช่องป้านาง แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ฝากช่องป้าวัน จับแยกไปแล้วค่ะ บ่ได้ บ่ได้ หาแต่เล่น ขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ กดติดตาม แล้วก็ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อค่ะ ฝากช่องทีมหลังบ้าน ป้าวัน แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ทองพูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋ง บุญแอลแล้วแต่สิเฮ็ด แล้วก็ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ที่เบิ่งย้อนหลังให้เด้อค่ะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ <laughs> ยังมาหาอีก ขนาดจับหนีเลยค่ะ จับแยกจากกันแล้ว อู้ สุดยอด ใจสู้อีหลี บักหมู เบิ่งดี เบิ่งสีหน้าเด้ล่ะ ไม่ธรรมดา เบิ่งท่าย่างเนี่ย นะ สำหรับคลิปนี้ <laughs> ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ